แล้วมีอีกอันหนึ่งครับพี่ก็คือว่าความขัดแย้งของกลุ่มเสื้อหลากสีทั้งหลายเนี่ยเออในฐานะที่เราเคยเป็นแม่ทัพมาก่อนเนี่ย
อืม สีเสื้อ อืม
พี่คิดว่ามันคุณทักษิณ
ต้นเหตุมาจากอะไร
ต้นเหตุมาจากใคร
คือมาจากตัวนายกทักษิณเอง
อืม
นะครับคือเริ่มต้น คนเสื้อเหลืองก็ออกมาขับไล่นายกทักษิณ
ใช่
อืม
คนเสื้อแดงก็ออกมาปกป้องนายกทักษิณ
คุณสนธิใช่ไหมตอนนั้นสีเหลือง
นะครับก็สุดท้ายก็บาดเจ็บล้มตายกันทุกฝ่าย
อืม
อ่า
และจนกระทั่งว่าเดินมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีคำพูดว่าเหลืองจับมือแดงเพื่อล้มส้ม เห็นไหม
อืม
อ่า
แต่ความเป็นจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นมาจริง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไม่ไม่
มันเป็นวาทกรรมเพื่อที่จะมาสมประโยชน์ในเชิงอำนาจเท่านั้นเอง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ผมว่าเรื่องเหลืองแดงเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันข้ามแล้ว
อืม
อืม
มันจะเป็นเรื่องระหว่างถูกกับผิด
ใช่
ครับ
ดีกับเลว
อ่า
นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับเพราะสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยที่บอกว่าจะเอาแดงกับเหลืองมาจับมือกันเพื่อล้มส้มไม่เคยมีอยู่จริง
อืม ใช่ อืม
อืม
ใช่เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่ทุกยังไงก็คนไทยเหมือนกันหมด
ครับ
ใช่ไหมแล้วพี่ตู่คิดว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบแล้วหรือยังนะครับ
คือเราเป็นประชาธิปไตยที่ยังเป็นปัญหาอยู่ คือ
ยังยังตกลงกันไม่ได้
คือทุกเรื่องเนี่ยนะครับคืออำนาจก็ไม่ได้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า การเมืองของเราก็ไม่ได้พัฒนา
อืม
และก็กลายเป็นจุดด้อยให้กลายเป็นปัญหา
วนกลับไปลูปเดิม
จนกระทั่งมีความเชื่อกันว่า ระหว่างถือตังเข้าไปมีอำนาจกับถือปืนเข้าไปมีอำนาจอันไหนชั่วอันไหนเลวยิ่งกว่ากัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น คือท้ายที่สุดนั้นก็คือมันหาระบอบที่มันสมบูรณ์ที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงยังไม่บังเกิด
อืม อ่ะแล้ว
ประชาธิปไตยก็เป็นช่องว่างเผด็จการก็เป็นช่องว่าง
ครับ แล้วพี่ตู่ว่าถือเงินกับถือปืนอันไหนชั่วกว่ากัน
ก็ปัญหาว่าทั้งทั้งคนถือปืนและคนถือเงิน
เป็นปัญหาทั้งคู่
ไปกระทำความชั่วอะไรหรือเปล่า
เป็นปัญหาทั้งคู่
อ่ะแล้วอะไรคือปัญหาที่มันเหนี่ยวรั้งถ่วงความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทย
คือผมว่าเนี่ยนะครับ คือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับนักการเมืองนะครับเหมือนผู้ไปเลือกตั้งกับนักเลือกตั้ง
ครับ
นะครับความสัมพันธ์จบที่พอกากบาทแล้วก็จบนะ
อ่า
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องนักการเมืองนะครับก็พาไปจนกระทั่งเลือกตั้งใหม่ก็มามาพบใหม่
ใช่ ใช่
เป็นการเจรจาซื้อขายขาดกันตั้งแต่วันนั้น
อืม
ครับ
ประชาธิปไตยจึงไม่ได้มีความผูกพันในเชิงจิตวิญญาณเลย
อ่า
ใช่
อ่าอย่างอย่างพี่เนี่ยคือเคยเป็นอ่าครอบครัวของพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้พี่รู้สึกยังไงว่าพรรคเพื่อไทยที่เขาทำอยู่ตอนนี้สรุปเขาทำเพื่อไทยหรือเพื่อใครกันแน่
คือผมว่าเขาไม่เหมือนเดิม และผมเชื่อว่าอย่างไรก็จะกลับจุดเดิมไม่ได้
อืม
ความแข็งแรงไม่ว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเรื่องจุดยืนประชาธิปไตย
ใช่
บัดนี้ล้มละลายหมดสิ้น
อืม
นะครับทำตรงกันข้ามหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องว่า จุดยืนเดิมเป็นอย่างไรและจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้มันเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ใช่
และผมเชื่อว่าครั้งหน้าประชาชนจะลงทัน
ทัวร์มาลง ทั มาลง